มา
หลวงพ่อเคยอยู่วัดป่าบ้านตาด ปลูกทุเรียน
จ้ะมันเกี่ยวเขา
เต็มที่เพราะ
เกี่ยวเขาเจ้าใหญ่แม่นบ่อ้ายข้าวหอมมะลิเนาะ
เพื่อจะให้
ข้าวหอมมะลิ
ทุเรียน
มันเป็นข้าวดอแต่ข้าวดอเกี่ยวแล้วบ่ล่ะ นี่จ้ะหมากมัน เห็นบ่
หนาวหนาว
งามบ่อันนี้ให้นี่เด้นี่ให้นี่เพิ่นซักหลุงดำ ดำพงกับน้องสาวเพิ่นกับแม่เพิ่น
ก็จะตายเพราะมันสู้หนาวไม่ได้
นี่จ้ะ
พ้นหน้าหนาวแข็งขึ้นมา
เฮ้ย
มันก็เลย
ปีนี้ได้เกี่ยวเขาสุปีบ่ได้เกี่ยวเขาบ่ได้เฮ็ดนาหลายปีละ มีแต่ผัวเฮ็ดเมียไปหาแต่เงิน โควิดเขาให้สั่งพักงานแล้วมาเกี่ยวเขา
แต่ประหยัด
<laughs>
ปลูกไม่ได้ใส่อะไร
นี่จ้ะ
ที่แต่ใส่น้ำเข้าไปกับปุ๋ยเท่านั้น
พระเอกคนรอของคลิป
ส่วนอย่างอื่นเราก็ไม่ได้ ตรวจวิเคราะห์อะไรที่จะ
เอานิดน้อยนิดน้อยจ้ะนี่ เกี่ยวเขาซอยเพิ่นก็เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมีเวลาสิไล่สดให้เบิ่งใหม่เกี่ยวเขาก่อนมันสิบ่แล้ว อีกคำก่อน ฝนก็แห้งตกลิ้น ฝนมาจกหยังยามนี่ คนเกี่ยวเขาเพิ่นฝนตกลิ้นจ้า ขอบคุณที่ติดตามจ้า
เวลาออกดอกออกดอกมากเดียวแต่มันไม่มีลูก